เขาแบบฉุกเฉินนะ เป็นผ้ากระสอบธรรมดา ดูน้องมั่งมีสิตัวโตกว่าพี่ละ เป็นมุมน่ารัก หนึ่งหนุ่มหนึ่งสาว มานั่งส่องนกนะเพื่อนๆทีจ๋า เอ๊ะน่ารักจังเลยรู้ได้ได้ยินเสียงนกกับเด็กๆ เด็กๆมีความสุขจังเลย และไม่ต้องซีเรียสกับอุปกรณ์ที่ให้น้องๆนะเพื่อนๆ เนี่ย เอาผ้ากระสอบมาผูกเปล เด็กๆก็นอนส่องนกได้ทั้งวันแล้ว ทีจ๋า เอ๊ะคนสวยเสียงหวานจ้ะส่วนคุณชายไม่สนใจใครเลยนะเพื่อนๆ ดูดิ ตัวโตกว่าพี่แล้วเนี่ย ดูดิ เท่าพี่แล้ว มังมีครับ มังมี มังมีครับ อันนี้คุณชายเขาจะไม่ค่อยขานนะเพื่อนๆ ถ้าไม่หิวกับง่วงนอน เวลาง่วงนอนกับเวลาหิวก็จะให้เราพาไปห้อง แต่น้องเศรษฐีอะเรียกทีไรเขาก็ขาน ถีจ๋า ถีจ๋า ถี ถีจ๋า ขอบคุณจ้า อ่า โอเค แค่นี้เนาะเพื่อนๆเนาะ ดูคุณชาย ดูคุณชาย อ่ะ ทีครับ <laughs> มุมสาวๆ หนุ่มๆ ส่องนกนะเพื่อนๆ เอาความน่ารักมาให้ดูนะ